มีรายการเมื่อไหร่อะ
นะครับ มี
26
วันที่26ครับผม
มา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 สีแดงเลยมามามา
เจอใครอะ
เหนือธรณีครับ
โจ๊กเกอร์เจอกับแบทแมนไม่ใช่โจ๊กเกอร์สิต้องเป็น
เตยเปลี่ยนผ้าเดี๋ยวใส่เกงขนาดนี้ละ
เบบี้ชาร์ค เจอกับแบทแมน
ครับ
เคยซ้อมด้วยกันไหมเมื่อก่อน
เคยอยู่ครับ
สมัยประมาณอายุเท่าไหร่กี่โลได้
ไม่เคยซ้อมที่นี่ครับไม่นานครับเดือนเดียวไม่ได้สนิท
ที่นี่เลยเหรอ แต่ว่าคนอุบลเหมือนกันเนาะ
ครับ
คนอุบลเหมือนกัน
ครับผม
รุ่นน้อง เขารุ่นพี่
แดงนะครับแดงนะครับ
ต่างศึกต่างสายน่าดูมากคู่นี้
ผมรับคำสั่งออกมาสีแดงนะครับ
ดูว่าเขาช่วงหลังเป็นยังไงบ้างฟอร์มการชก
อะไรนะครับ
ช่วงนี้ฟอร์มเป็นยังไงบ้างของเขาอ่ะ
อ๋อดูอยู่ครับวันอาทิตย์ที่แล้วครับครับผม
เขาก็ดีขึ้นมา
ครับ
มีอะไรน่ากลัวบ้างอะ
แข็งแกร่งครับ
แข็งแกร่ง
เก็บอาวุธดีครับ
แล้วมีอะไรอีก
เก็บอาวุธดีครับ
เก็บอาวุธเก่งด้วย
ครับผม
แล้วเราก็เก็บตัวฟิตซ้อมมาตลอด
ครับ ครับ
ไฟต์สุดท้ายต่อยไว้กับใครครับ
ต่อยที่สิงคโปร์ครับ แพ้คะแนน
น่าจะชนะ
ครับ
น่าจะชนะเนาะ
น่าจะ
แพ้มากี่ไฟต์ติดละ
2 3 2ครับ
ช่วงหลังเสี่ยโบ๊ทว่าอะไรบ้าง โดยเฉพาะไฟต์สุดท้าย
ให้ขยันซ้อมให้มากขึ้นครับ
อ่าฮะ
ครับแก้ไข สิ่งที่ ไม่ดีครับแก้ไขสิ่งที่แบบอะไรจุดอ่อนก็ให้แก้ไขครับ
ช่วงหลังดูเราขาดความมั่นใจไหม
ครับผม
เนาะ
ครับ
แล้วไฟต์เนี่ย
สู้เต็มที่ครับ
เรียกตัวเองกลับมายังไง
ครับ
ก็มั่นใจขึ้น
ครับผม
จะแจ้งเกิดให้ได้เนาะ
อะไรนะครับ
จะแจ้งเกิดให้ได้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวดูวันที่ 26น่าดูมากต่างศึกต่างสายนะครับ
ครับ
แดงไหมเอ้ยแดงไหม
เข้าค่ายมากี่วันละ
ครับผม
เข้าค่ายมากี่วันละ
2 อาทิตย์แล้วครับ
แต่ว่ายังเหลือเวลาเยอะเนาะเพราะวันนี้วันที่10นี่วันที่เท่าไหร่เองวันนี้วันที่5เองมั้ง5
ครับผม
6 นะครับ
วันที่ 4ครับ
วันที่4เอง เหลือเวลาอีก22วันก่อนจะไปที่บุรีรัมย์
ครับผม
นะครับก็มีแข้งซ้ายเป็นเหมือนเดิม
ครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ